ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สาขายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีสวัสดีค่ะ และคุณวัชนะแก้วสุริยะอาราผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สาขาปราจีนบุรีค่ะ กับงานโรบินสันปราจีนบุรีมอเตอร์โชว์ 2020 เช่นค่ายรถโตโยต้า อีซูซุ ซูซูกิ โปรเกสโฟประดับยนต์ไซฮอนด้า มิตซูบิชิมอเตอร์ ฮอนด้า และฟอร์ดค่ะ โดยจัดงานบริเวณชั้น 1 ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ภายในงานนะคะ จะได้รับฟรีบัตรของขวัญโรบินสันและร้านค้าชั้นนำให้คุณได้ไปสนุกกับการช้อปปิ้ง
สุภาพบุรุษไปยิ้มไม่อายแล้วแค่คุยคุยต้องอ้อยประมาณใดว่าจังใดไอจังสิลุยบอกเคยบอกเคยสวีทบอกเคยลวนลามสักนิดหูบ่นังยาเจ็บจี๊ดบอกหูมือได้สิได้ซีดเปิดหน้าฝุดฝุดให้แค่ไอ้มาจุดไปทำแฟนซะบ่มีพิษบ่อย
แสดงนะคะจากน้องๆโรงเรียน KPN
กราบเรียนท่านวรพันธ์ สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี คุณมันธนา สุวรรณนุชนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีกับผมนายวัชระแก้วสุริยะรามผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ปราจีนบุรี พร้อมด้วยตัวแทนจากค่ายรถยนต์ชั้นนำและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานโรบินสันมอเตอร์โชว์ 2021 การจัดงานในครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อการกระตุ้นขยายตลาดสินค้ายานยนต์ทุกประเภท ด้วยความหลากหลายทั้งยี่ห้อ อาทิ โตโยต้า มิตซูบิชิมอเตอร์ จักรยานรถยนต์ฮอนด้า นิสสัน อีซูซุ ฮอนด้า มาสด้า ฟอร์ด ยามาฮ่า ซูซูกิ และโปรเกรสโฟยานยนต์ ด้วยมาตรฐานการผลิตคุณภาพด้วยตลอดจนกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ที่เราจัดขึ้นตลอดงาน
ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์ค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ปราจีนบุรี นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โรบินสันมอเตอร์โชว์ในวันนี้ นะครับ ซึ่งงานวันนี้ก็ถือเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจเราส่วนหนึ่ง นะครับ ให้ผู้ที่สนใจเรื่องของยานยนต์ นะครับ ได้เข้ามาเลือกดูในจุดเดียวกันนะครับ ในหลายยี่ห้อ นะครับ ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยี่ห้อฟอร์ดนะครับยี่ห้อมิตซูบิชิยี่ห้อต่างๆที่มาจัดโชว์ นะครับ งานตัวนี้ก็เป็นการมุ่งหวังนะครับ เป็นโอกาสที่ผู้ผลิตรถยนต์ กับผู้บริโภคนั้นจะได้มาเจอกันนะครับ ภายใต้ราคา ภายใต้มาตรฐาน ภายใต้คุณภาพที่ดี นะครับคงเป็นการชิมลางนะการเว้นระยะห่างต่างๆนะครับยังต้องดำเนินการนะครับทางโรบินสัน
เราอยู่บนเวทีต่อนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ 2 1 เย้ นะคะ และนี่คือสัญญา
หายนะ ครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ ชาวปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้มาเที่ยวชมงานมอเตอร์โชว์ของปราจีนบุรี นะครับ ก็เป็นการสินค้าของผู้ผลิตรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผู้กับบริโภคกับผู้บริโภคนะครับ ที่ห้างโรบินสันนะครับ เราจัดตั้งแต่วันนี้ นะครับ ถึงวันที่ 5 ธันวาคม นะครับ ก็มีรถหลากหลายยี่ห้อรถน้ำมันมอเตอร์ไซค์หลากหลายยี่ห้อนะครับ ให้ท่านมาเยี่ยมชม นะครับ ได้มาดูสินค้านะครับ มาเที่ยวโรบินสันนะครับ มาดูรถยนต์เผื่อท่านถูกใจที่สนใจซื้อนะครับ มีทั้งพ่อค้าทั้งฝ่ายผลิต นะครับ ทั้งผู้บริโภคเองมาเจอกัน นะครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ใครที่พอมีกำลังซื้อ นะครับ จะออกรถใหม่นะครับ จะเป็นจุดรวมในการดูแลดูรถทั้งหลายยี่ห้อมาอยู่ที่เดียว